ผมคิดว่าก็ไม่ได้ commit แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะฮะก็คงจะ1ต้องรอฟัง เจ้าหน้าที่เฟดที่จะออกมาคอมเมนต์ตั้งแต่วันศุกร์นี้นะครับผมอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่เราจะตามดูตามฟังในขณะเดียวกันธนาคารกลางสหรัฐก็คือ Data นะครับผมก็คงต้องตามดู Data ต่อนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับจะค่อนข้าง mix นะครับผม openings หรือว่า งานที่มีเพิ่มขึ้นเนี่ยยังค่อนข้าง stable ก็อาจจะ ไม่ได้เอื้อให้มีการลดดอกเบี้ยได้ง่ายแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มี lay off announcement มีการ lay off เกิดขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมที่อาจจะลดดอกเบี้ยได้แต่ในขณะเดียวกันเหมือนกันก็คือเงินเฟ้อของอเมริกายังสูงนะครับผมเงินเฟ้อยังอยู่ประมาณ 3% ยังสูงกว่า target เป้าหมายของเขาที่ 2% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองมุมเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะลดดอกเบี้ยไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลขที่ยัง mix อยู่นะครับผมมีทั้งตัวเลขที่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยมีทั้งตัวเลขที่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็อาจจะขอตอบคุณกีตาร์ครับผมอาจจะต้องรอฟัง เจ้าหน้าที่ของเฟดแล้วก็ตามดูตัวเลขต่อในช่วงจากนี้ไปก่อนจะถึงการประชุมเดือนธันวาคม
ค่ะ ถ้าไปดูเรื่องเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งดูจะเป็นสิ่งที่เฟดให้ความสำคัญมาก่อนหน้านี้นะคะ ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อยังสูงเกินกว่าเป้าหมาย แล้วก็ที่ผ่านมาก็จับตาเรื่องของ tariff หรือว่าภาษีนำเข้าจาก ฝั่งของสหรัฐที่เก็บกับผู้ค้าทั่วโลกนะคะ เงินเฟ้อในรอบนี้เนี่ยตัวเลขเป็นยังไง แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ ดร.ทิมค่ะ
เงินเฟ้อยังสูงนะฮะ 3% year on year ตัวเลขล่าสุดอาจจะไม่ได้สูงกว่าที่ตลาดคิดแต่ว่าก็ยังสูงกว่ากรอบอยู่ประมาณ 2% อันนี้คือ point ที่1นะครับ ผมเข้าใจว่าแม้ว่าจะเอาเรื่อง tariff ออกนะฮะแม้ว่าจะเอาเรื่องภาษีออกเนี่ย เงินเฟ้อก็ยังดูเหมือนกับไม่ค่อยลงอันนี้ก็คือ point ที่2นะครับผมแล้วก็ point ที่3ก็คืออันนี้เป็นแนวคิดของเรานะฮะเรา อาจจะไม่ใช่แต่เราแต่ว่าเจ้าหน้าที่เฟด เมื่อคืนบางท่านก็โหวตคงดอกเบี้ยนะผมเมื่อคืนมีบางเสียงที่ไม่ได้โหวตคัดนะฮะ เจ้าหน้าที่จากแคนซัส ก็โหวตคงดอกเบี้ยเมื่อคืนนะผมคิดว่าคำถามตอนนี้เนี่ยคือแล้วธันวาเนี่ยจะลดได้จริงหรือเปล่านะผมแนวคิดของชาร์เตอร์แม้ว่าเราจะมีแนวคิดว่าธันวาจะลดดอกเบี้ยต่อแต่เราก็อาจจะต้องตามดู ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าอันนี้เป็นคีย์ของเราเลยก็คือ
ค่ะ
ตลาดเหมือนกับจะเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยอเมริกาจะลดดอกเบี้ยเยอะ อันนี้คือแนวคิดที่ตลาดถืออยู่นะฮะแนวคิดที่ตลาดถืออยู่คือปีหน้า 2026 เนี่ยอเมริกาจะลดดอกเบี้ยอีกค่อนข้างเยอะแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลังจากที่โพเวลไม่ได้การันตีเมื่อคืน หลังจากที่เริ่มมีเสียงไม่ได้โหวตคัดเมื่อคืนจากบางท่าน บางทีแนวคิดว่าปีหน้า 2026 จะมีการลดดอกเบี้ยเยอะจากเฟดเนี่ยบางทีแนวคิดดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องเริ่มถอย หรือว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยเลยที่อเมริกา ผมคิดว่าเราอาจจะต้อง prepare สำหรับแนวคิดนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าธันวาลดยาก หรือว่าถึงแม้ธันวาจะลด แต่ปีหน้าอาจจะไม่ได้มีการลดเลยเนี่ยดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ หรือว่าในปี 2026 ถ้าอเมริกาลดดอกเบี้ยยาก implication แรกก็คือดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้น อันนี้คือแนวคิดของเราครับผม
ค่ะ แล้วคือถ้าภายใต้แนวคิดของชาร์เตอร์นะคะที่ถึงขั้นมองว่าปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ดอกเบี้ยจะไม่ได้ลดมากเท่าที่คิดหรือว่าไม่ได้ลดเลยเนี่ยจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะทั้งที่เคยคาดการเอาไว้ว่าจะลดได้ตั้ง2ครั้งนะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาก็ดู support การลดดอกเบี้ยนะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปที่จะทำให้จากที่ลด2ครั้งเป็นไปได้ว่าไม่ลดเลย
ครับผมแนวคิดของ Charter เนี่ย contrarian นะฮะก็คือเรามอง cut ธันวาคม แต่ว่าเราไม่ได้มอง cut ในปีหน้า เรามีแนวคิดนี้มาได้สักระยะหนึ่งครับผมเราหนึ่งก็คืออย่างที่ไฮไลท์นะฮะว่าเงินเฟ้อของอเมริกายังสูงนะครับผมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังค่อนข้าง resilient ยังค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจไม่ได้สะท้อนว่าจะจำเป็นต้องมีการลดดอกเบี้ยอย่างมาก จากตัวเลขที่ได้เรียนไปนะครับผม openings หรือว่า jobs เนี่ยยังมีการ เห็นอยู่นะฮะคือ job openings เนี่ยยังมี แล้วก็เงินเฟ้อที่ยังสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามีแนวคิดนี้ว่าปี 2026 อาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยเลยมาสักระยะหนึ่ง แล้วนั่นคือเหตุผลหลักของเราว่าทำไมเราเชื่อว่าดอลลาร์จากที่เป็นดอลลาร์ weakness เป็นดอลลาร์อ่อนตลอดทั้งปีนี้เนี่ยบางทีปลายปีแล้วก็ปีหน้าเนี่ยดอลลาร์ reverse หรือว่าดอลลาร์กลับมาแข็งจะเป็นสิ่งที่เรา prepare ไว้ในปี 2026 ครับผม
ค่ะ แต่ว่าคือในการประชุมครั้งนี้ก็มีเสียงอีกหนึ่งเสียงนะคะที่ เห็นเหมาะควรให้ลดดอกเบี้ยตั้ง 0.5% นะคะ คือเข้าใจว่าจะเป็นคุณสตีเฟน มีแรนที่เพิ่งเข้ามาหรือเปล่านะคะ มีน้ำหนักไหมคะ ดร.ทิมคะ มันสะท้อนอะไรกับการที่มีบางเสียงที่ต้องการให้ลดดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างมากค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าตลาดเชื่อว่าธันวาจะลดหรือว่าจะลดในปีหน้าต่อ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียงเริ่มที่จะ divided ก็คือเสียงเริ่มที่จะมีทั้งคัดเมื่อคืน คงเมื่อคืน หรือว่าอย่างที่คุณกีตาร์ได้เรียนว่าอาจจะมีบางท่านโหวตคัดมากกว่า 25 ปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยจะถอยมากขนาดไหน จะถอยถึงขั้นปีหน้าไม่ลดเลย หรือว่าจะถอยปีหน้าลดบ้าง ผมคิดว่าอย่างที่เรียนฮะคือตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็คอมเมนต์ของเจ้าหน้าที่ของเฟดตั้งแต่วันศุกร์นี้ที่เราจะเริ่มได้ยินเนี่ยผมคิดว่าจะบอกว่า divided ของเฟด ความเห็นที่ต่างกันของเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยมันลึกมากน้อยขนาดไหนมันลึกไม่มากหรือว่ามันลึกจนถึงขั้นที่เราต้องปรับประมาณการในปีหน้าผมคิดว่าตั้งแต่วันศุกร์เราจะรอฟังครับผม
ค่ะ ทีนี้คือถ้าดูกลับมาสิ่งที่เป็นผลจากการตัดสินใจของเฟดแล้วก็แนวโน้มนะคะ อย่างที่ชาร์เตอร์บอกว่าถ้าการลดดอกเบี้ยของเฟดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้มากเท่าที่ตลาดคิด ดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่า ผลกับ ค่าเงินในภูมิภาค ผลกับค่าเงินบาทน่าจะเป็นยังไงคะดร.ค่ะ
อย่างที่เรียนครับผมว่าเรามีแนวคิดหลักของเราเรา prepare เตรียมสำหรับดอลลาร์ reverse ในช่วงปลายปีแล้วก็ปีหน้านะฮะ ผมคิดว่า reaction แรกของเช้านี้เนี่ยก็คือ yields อเมริกาพุ่งขึ้นนะผมดอลลาร์แข็งทองไม่ได้ฟื้นแล้วก็บาทอ่อนนะฮะผมเข้าใจว่าบาทอ่อนมาอยู่ประมาณ 32.4 32.5 โดยประมาณเช้านี้นะผมฉันก็อาจจะขอเรียนคุณกีตาร์ก่อนครับผมว่า reaction ก็คือดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
บาทอาจจะอ่อนจากการที่โพเวลไม่ได้การันตีการลดดอกเบี้ยเมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามองไปข้างหน้านิดนึง เรายังมีแนวคิดบาทอ่อนต่อในช่วงที่เหลือของปีนี้นะฮะเรา target ปลายปี 33.5 นะครับผมเดือนตุลาเนี่ยมีบางจังหวะที่ไปถึงเกือบเกือบ 33 นะฮะแล้วก็เรายัง target ปลายปีเนี่ย 33.5 นะครับผมดอลลาร์ reverse แล้วก็ fundamentals ของเมืองไทยยังถูกตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นส่งออกดีแต่ว่ายังขาดดุลการค้าเป็น deficit แล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย year to date ยังติดลบอยู่ประมาณ 8% year on year เพราะฉะนั้นประกอบกันเนี่ยเราอาจจะยังอยากมีแนวคิดขอ target บาทอ่อนในช่วงปลายปีนี้ไว้ก่อนครับผม
ค่ะ ทีนี้อีกประเด็นที่อาจจะมีผลกับเงินบาทก็คือนโยบายการเงินของบ้านเราเองนะคะ ดร.มองการประชุมครั้งที่เหลือของกนง.ในปีนี้มีโอกาสลดดอกเบี้ยไหมคะ และจะมีผลกับบาทยังไงคะ
เรามองลดดอกเบี้ยเดือนตุลาคมแต่ว่าเราไม่ได้ถูกนะครับผม เรา อาจจะ มีแนวคิดที่ไม่ได้ ไปกับเสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติไทยนะฮะเราเข้าใจว่าแบงก์ชาติไทยมองหรือว่ากังวลว่า room ในการลดดอกเบี้ยของเมืองไทยเนี่ยมันเหลือน้อยเราก็อยากที่จะเก็บ room ไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพฉะนั้นก็เลยเกิดการคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% เมื่อการประชุมเดือนตุลาคมเราอาจจะไม่ได้ถูกทางในการประชุมที่ผ่านมาแต่ว่ามองไปข้างหน้านะครับผมเรายังคิดว่าเมืองไทยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่อเราคาดการเดือนธันวาลด 25 ปิบไปอยู่ที่ 0.25 แล้วก็ Q1 ไตรมาสที่ 1 ปีหน้าอีก 25 ปิบไปอยู่ที่ 1% ครับผมเศรษฐกิจไทย ยังอยู่ในช่วงชะลอตัวลงนะฮะต้นปีเนี่ยโตประมาณ 3% แต่ว่า Q3 ตัวเลขที่จะออกมาเนี่ยอาจจะอยู่เกิน 1 นิดๆในขณะที่ Q4 อาจจะมีโอกาสต่ำกว่า 1% เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจยังค่อนข้างชะลอการกระตุ้นเศรษฐกิจแม้จะมีแต่ว่าเรามาจากฐานที่หรือว่าเบสไลน์ที่ไม่ค่อยสูงเพราะฉะนั้นอาจจะกระตุ้นได้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นการฟื้นที่ชัดเจน เงินเฟ้อของเมืองไทยยังติดลบต่อเนื่องแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะติดลบต่อเรามองอาจจะมีโอกาสที่ปีนี้ปีหน้าไม่มีเงินเฟ้อเลยก็ได้ที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นประกอบกันทั้งหมดนะครับผมเราคิดว่ายังเห็นโอกาสแม้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะคงดอกเบี้ยไว้ตอนเดือนตุลาเนี่ยแต่เรายังเชื่อว่าอาจจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกประมาณ50 ปิบ25ในเดือนธันวาคมแล้วก็25ในไตรมาสที่1ปีหน้าครับผม
แล้วผลของการลดดอกเบี้ยถ้าจะเกิดขึ้นอีก2ครั้งเนี่ยจะมีผลบวกหรือว่าผลช่วยประคับประคองเศรษฐกิจไทยที่ค่อนข้างชะลอได้หรือเปล่าคะดร.ค่ะ
นโยบายมี2นโยบายนะฮะนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินครับผมนโยบายการคลังมีนะฮะมีการกระตุ้นมีโครงการคนละครึ่งมีการกระตุ้นการเที่ยวในประเทศนะครับผมแต่ว่าไซส์ของนโยบายคนละครึ่งอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาทในช่วงที่เหลือของปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็ยังตามฟังว่าจะมีนโยบายการกระตุ้นเพิ่มต่อหรือเปล่าในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งนะฮะยุบสภาคาดการประมาณปลายมกราคมแล้วก็เลือกตั้งในช่วงปลายมีนาคมผมไม่แน่ใจว่าการกระตุ้นจะมีต่อได้มากน้อยขนาดไหนเมื่อประเทศไทยเข้าสู่โหมดของรัฐบาลรักษาการหรือว่าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรามองนะครับผมว่านโยบายการเงินอาจจะต้องเข้ามาเติมหรือเปล่าในขณะที่นโยบายการคลังเราอาจจะยังต้องตามดูเนี่ยเราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้านโยบายการเงินต้องมาเติมก็เลยมีการคาดการณ์25 ปิบคัด2ครั้งที่เมืองไทยครับผม
ค่ะทีนี้ดูเหมือนว่านอกเหนือจากเรื่องของสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะในฝั่งของสิ่งที่แบงก์ชาติจับตายังมีอีกหลายเรื่องสินเชื่อที่หดตัวสภาพคล่องการเงินที่ตึงตัวอยู่ในระบบนะคะหรือว่ากระทั่งการจัดการกับหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงจนเป็นที่น่ากังวลใจนะคะการลดดอกเบี้ยช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไหมคะในมุมของชาร์เตอร์หรือว่าควรจะมีมาตรการอื่นใดที่แก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้พร้อมๆกัน
ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้ยินจากธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วง เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาภายใต้ท่านผู้ว่าท่านใหม่นะครับผมคุณวิทัยรัตนากรเนี่ยก็คือนโยบายการเงินไม่ได้มีแต่เรื่องของดอกเบี้ยนโยบายอาจจะมีนโยบายอื่นครับผมเราได้ยินการซื้อหนี้เข้ามาบริหารนะครับผมเพื่อที่จะ ช่วย แบ่งเบาภาระของลูกหนี้บางรายนะครับผมฉันก็อาจจะขอตอบคุณกีตาร์ฮะมีหลายนโยบายผมเชื่อว่าคงจะมีนโยบายออกมาจากแบงก์ชาติ ไม่ใช่แต่เรื่องของ ดอกเบี้ยนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับหนี้อย่างที่คุณกีตาร์ได้เรียนหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับค่าเงินบาทด้วยนะครับเพราะค่าเงินบาทเนี่ยก็ดูเป็นประเด็นหรือว่าเป็นอิชชูตลอดทั้งปีนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลายนโยบายแต่ว่าหลักๆผมคิดว่าในขณะที่ เรากำลังจะ รอฟังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยต่อหรือเปล่าในช่วงธันวาคมนะผมก็พยายามที่จะแมทช์กันถ้าเราเชื่อว่า ธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงธันวาบางที BOT Bank of Thailand อาจจะล้อกันไปครับผมก็อาจจะมีหลายนโยบายแต่ว่านโยบายดอกเบี้ยก็ยังเป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งอยู่ครับผม
ค่ะ ทีนี้ฝั่งของนโยบายส่วนที่เป็นการคลังนะคะ ที่เราก็หวังว่าจะเป็นส่วนที่การกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นหลักนะคะ จะมีประเด็นเรื่องของข้อจำกัดทางด้านการคลังอยู่ที่ต้องจับตาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพิ่งถูกลด outlook จาก 2 สถาบันจากอันดับความน่าเชื่อถือ และก็กำลังกังวลว่า rating ของเราจะกระทบหรือเปล่า ดร.ทิมแล้วก็ทางชาร์เตอร์มองสถานการณ์เรื่อง rating ของไทยยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงมากนะผมใน การ คุยกับ stakeholders ที่เราเกี่ยวข้องนะฮะก็ เราตามดูละกันนะผมค่อนข้างเป็นเรื่องที่ sensitive นะฮะก็มี Moody's กับ Fitch ที่ revise outlook ของไทยลงไปแล้วจาก stable เป็น negative นะฮะก็ยังเหลืออีกหนึ่ง rating agency ก็คือ S&P นะผมเราไม่แน่ใจเราไม่สามารถที่จะ call ได้ว่า S&P จะตาม Moody's กับ Fitch แล้วก็ revise outlook ไทยเป็น negative หรือเปล่าเราอาจจะต้องขอตามดูนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะต้องมองต่อว่าในปี 2026 เนี่ย หลังจากที่ Moody's กับ Fitch เขาให้ประเทศไทยเป็น negative แล้วเนี่ยเขาจะ follow up ด้วย action ต่อไปหรือเปล่ามีการปรับลด rating หรือเปล่าฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่อง sensitive แต่ว่าเราก็อยากที่จะ เตรียมหรือว่าเราอยากที่จะ prepare เหมือนกันนะครับผมคิดว่าประเด็นหลักก็คือ อยู่ที่ growth นะฮะอยู่ที่เศรษฐกิจไทย ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไทยสามารถที่จะโตได้ ถ้าเกิดว่า GDP สามารถที่จะ boost ขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่ามีนโยบายการคลัง มีนโยบายการเงิน การลดดอกเบี้ยช่วย ถ้าเกิดว่า GDP สามารถที่จะ boost ขึ้นมาได้เนี่ย ภาระหรือว่าการที่ทางการคลังรัฐบาลจะต้องเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะลดลงนะครับผม การขาดดุลก็จะไม่ได้ขาดดุลเยอะหนี้สาธารณะ Public Debt ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นหลักประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ที่ growth อยู่ที่เศรษฐกิจอยู่ที่ GDP ถ้าเกิดว่า GDP สามารถที่จะโตได้ มันก็อาจจะช่วยคลายความกังวลว่าประเทศไทยจะถูก rating action จาก rating agencies หรือเปล่า แต่ว่าในท้ายที่สุด ผมคิดว่าถ้าเราจะพูด ให้สบายใจได้บ้างก็คือถึงในที่สุดประเทศไทยจะถูก rating action จาก rating agencies ยังไงประเทศไทยก็ยังเป็น investment grade
ค่ะ
อยู่ครับผม
ค่ะ สุดท้ายนะคะ คือถ้ามอง outlook ของปี 2026 ที่จะมาถึงนะคะ เห็นว่า ภาพส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันระดับโลกหรือว่า House ต่างๆนะคะ ก็มองว่าเศรษฐกิจทั้งโลกและไทยอาจจะแย่กว่าปีนี้นะคะ ของชาร์เตอร์มองทิศทางของปีหน้ายังไงบ้างคะ
ปีหน้าเหมือนกับจะถูกมองว่าจะชะลอจากปีนี้นะฮะปีนี้เนี่ยเหมือนจะมีสงครามการค้าก็จริง แต่ว่าเหมือนกับจะเป็น grace period เพราะว่ากว่าที่จะเก็บภาษีกันจริงๆเนี่ยก็คือไตรมาสที่ 3 แล้วก็ตัวเลขส่งออก จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังมี front load หรือว่ายังส่งออกได้เยอะนะผมฉันก็ปีหน้าอาจจะ ระมัดระวังมากขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2025 แล้วก็อย่างที่เรียนคุณกีตาร์ครับผมบางที big theme ของปี 2026 อาจจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยหรือเปล่า ดอลลาร์จะกลับมา reverse หรือเปล่า บาทที่แข็งปีนี้จะอ่อนในปีหน้าหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นหลายธีมที่เรากำลังพยายามคิดอยู่ เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ปี 2026 ครับผม